กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะสวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่าน วันนี้ป้าเบญจกายและทีมงานมีโอกาสได้มาบริการหลังการขายนะที่วัดป่าถ้ำเสือตำบลโคกตุ่มอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะ วัดนี้แม้แต่คนลพบุรีเองก็ยังไม่ค่อยที่จะคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะแล้วก็ที่สำคัญจะไม่เห็นโปรไฟล์ใดๆนะของวัดนี้อยู่ในสื่อโซเชียลเลยนะพระคุณเจ้าท่านนะเก็บตัวที่จะปฏิบัติทางกายทางจิตอย่างเคร่งครัดนะกิจวัตรประจำของที่นี่ก็คือนะพระคุณเจ้าท่านจะบิณฑบาตทุกวันแม้แต่ วันพระนะคะท่านก็บิณฑบาตด้วยเท่าที่ทราบมาเนาะแล้วก็บรรยากาศหลังจากที่เราผ่านเข้ามาทางซุ้มประตูแล้วนะ บรรยากาศก็จะเห็นว่าเป็นวัดที่มีเนื้อที่ไม่กว้างนะคะแต่พระคุณเจ้าท่านเจ้าอาวาสก็บริหารเนื้อที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆและที่เห็นผู้คนมากมายนะก็จะเป็นโยมแล้วก็มีข้าราชการนะ มาช่วยอำนวยความสะดวกนะให้การจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในไม่กี่วันนี้ได้เกิดสภาพคล่องนะมีทั้งผู้ใช้แรงงานมาช่วยยกของนะแล้วก็จัดสถานที่นะ หลายคนมากมายเลยทีเดียวอย่างที่เห็นในภาพนะคะแล้วก็ที่เห็นแค่เพียงบันไดทางขึ้นนะก็จะเห็นความงดงามนะแล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความอดทนของช่างนะแล้วก็ผู้ออกแบบทำให้ใช้สถานที่ ได้อย่างนะเต็มพื้นที่นะคะลูกน้องป้าเบญจกายวันนี้รับบทหนักหน่อยนะเพราะว่าเรามาเอาบุญใหญ่กันจริงๆนะมีการย้ายลูกนิมิตกระจายตามจุดตามหลุมที่ทางวัดได้จัดไว้นะแล้วก็มีการที่จะ ปิดทองด้านบนด้วยนะเพราะว่าภูมิทัศน์ของที่นี่ต่างจากที่อื่นนะแล้วที่สำคัญนะป้าเบญจกายรับผิดชอบนะลูกเอกภายในโบสถ์นะ คอย standby นะแล้วก็ มีการลูกน้องป้าเบญจกายก็เอาลูกนิมิตเข้ามาติดตั้งภายในโบสถ์แล้วเราก็เริ่มทาสีลูกนิมิตให้นะสวยงามพร้อมที่จะให้ญาติโยมมาปิดทองนั่นเองนะคะภายในโบสถ์มีความงดงามนะมีความงดงามแปลกตาแล้วก็ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร เป็นโบสถ์ที่เรียบนะเรียบแต่คลาสสิกยิ่งใหญ่เข้มขังนะแล้วก็ไม่ใช่ว่าโบสถ์หลังนี้จะเปิดให้ผู้คนเข้ามาชม ได้ทุกวันนะหลังจากนี้นะก็จะถูกปิดนะแล้วก็ใช้เพื่อทำสังฆกรรมทางพระศาสนาเท่านั้นนะคะใครที่อยากชมนะความงดงามนะวันที่ 9 10 11 นะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะมาชมความงดงามด้วยตัวเองนะแล้วก็จะเห็นนะว่า พระคุณเจ้าท่านนะคะเจ้าอาวาสท่านมีเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นภาษาชาวบ้านต้องขอขมากรรมนะถ้าใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องนะท่านมีวิสัยทัศน์นะคะแล้วก็ มีรสนิยมที่ สุขุมลุ่มลึกเนาะในการที่จะบริหารจัดการนะ บรรยากาศภายในโบสถ์ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะถ้าใครมีโอกาสนะบอกเลยนะ 9-10-11 ธันวาคมนี้นะมาให้ได้นะปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะที่รับชมรับฟังจนจบคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ